<coughs> สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ครับกระดานที่หนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีอันนี้ติด <laughs> โอเครอนานแล้วนะมางั้นส่งสติกเกอร์มา ส่งสติกเกอร์มาบอกรอนานแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ <laughs> เอออันนี้ก็เป็นจอมสติกเกอร์แน่ๆเลยนี่นี่ครับแต่ผมไม่ได้กดปิดด้วยแหละปล่อยเขาปล่อยให้เขาส่งไปนะครับ ปล่อยเขาส่งไป จอมส่งสติกเกอร์ จริงๆพวกนี้เขาเก่งนะเขามีเวลาเดินแล้วก็มีเวลาส่งสติกเกอร์ด้วย เขาทำได้ยังไง เร่งเร่งเราใหญ่เลยนะครับนี่ปล่อยให้กินไปเลยเนี่ย แล้วเราก็ไปแทรกเข้าฮอตปกติเลยไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนี่ เห็นไหมมัวแต่ส่งสติกเกอร์ดีนักนะครับ พันห้าแปดสิบแปดเลยนะคะแนนเยอะกว่าผมด้วยของผมพันห้าห้าสิบเจ็ด นี่แหละมัวแต่ส่งสติกเกอร์ดีนักนะครับ เป็นไงล่ะหลุดเข้าฮอตเลย อีพ่อเอ๋ยทีนี้ <laughs> ส่งสติกเกอร์ดีนักทีนี้ เดินเฉยๆสักก็จบเนาะถ้าจะมาส่งทำไมสติกเกอร์ คือทำโทษตัวเองเองเลย คนที่จะเอาสมาธิไป คิดวิเคราะห์การเดินหมากมาส่งสติกเกอร์ให้เสียเวลาเวลานะครับ เป็นไงนะเงียบเลยทีนี้ คอยดูจะส่งอะไรอีกไหมนะครับคอยดูว่าจะส่งอะไรอีกไหม <laughs> เงียบเลยนะครับ คอยดูกระดานที่สองยังส่งอยู่นะครับแฮ่แฮ่แฮ่ว่างั้นว่ะหัวเราะอย่าเลยเมื่อกี้เนี่ย จะตัดหน้า ยังส่งอยู่นะท้ายเกมเอามาอีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว หัวเราะนะครับ ตัดหน้าเนาะเดี๋ยวลองหลอกกินสามดูไหม ไอ้สูตรที่เราเคยหลอกได้ หลอกกินสามโอ้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเขาปิดแล้ว <laughs> เขาปิดเขาปิด เขาปิดเขาปิดกระดานที่สองนะครับแต่ก็ดีนะเขาเขาเดินเร็วก็ดีอย่างหนึ่งเสียตรงเขาส่งสติกเกอร์แค่นั้นเองคนนี้นะครับ แต่เขาไม่ไม่ลีลาเลยรีบกด ยอมแพ้เลย รีบกดยอมแพ้เลยอย่างดี อืม ผมจะเดินยี่สิบสามไปสิบแปดหรือว่ายี่สิบสี่ไปยี่สิบดี ยี่สิบสามสิบแปดดีกว่าเนาะลองดู ทีนี้ไม่เห็นส่งสติกเกอร์เลยทีนี้ อู้ล่มซะเนาะเนี่ย เหมือนเหมือนจะมีร่มนะเนี่ย เหมือนจะมีร่ม ไอตัว สิบไปเจ็ดเนี่ยอ่ายังส่งสติกเกอร์หัวเราะอยู่นะครับ ยังหัวเราะได้อยู่ โอเคนะครับ ยังหัวเราะได้อยู่ แต่เขาก็เดินดีนะ หาว่าไปเขาก็เดินดีในระดับหนึ่งนี่แหละครับ ต่อไปก่อน เอาแล้วเขาหลุดเข้าฮอตแล้วทีนี้เรา น่าจะเป็นเรื่องแล้วแหละเราทีนี้ เขาปล่อยให้กินด้วย ปล่อยให้กินนะครับทีนี้ งั้นเราก็ไปบ้างเนาะไปบ้าง ชอบครับชอบเจอกับคนกวนๆอย่างเงี้ย จะเอาให้เข็ด <laughs> เอาให้เข็ดนะครับพวกส่งสติ๊กเกอร์ดีๆเนี่ย เอาให้เข็ดเอาให้เข็ด ตอนนี้เข้าฮอตไม่ได้นะ กินหนึ่งตัวไปก่อนกินหนึ่งตัว เขาเข้าสามเอ็ดไม่ได้สามเจ็ดสามสองก็ไม่ได้นะครับเขาต้องเสียหนึ่งตัว เขาต้องเดินสิบหกยี่สิบอย่างเดียวตอนนี้ไม่งั้นเสียสอง อ่าใช่ไม่งั้นเขาเสียสอง นะครับ อ่าทีนี้ ยี่สิบสองสิบแปด ขังก่อนขังก่อนขังก่อน อ่าเสร็จแล้วก็ ขังไว้นะครับขังไว้อย่างนี้ อ่า จะมาต่อเรา ขึ้นไปนะครับขังเลยไม่ให้ออกเลยครับ เนี่ยจบแล้วครับเนี่ยเดินไม่ได้ <coughs> ขอบคุณครับว่างั้นสุดยอดว่างั้น <laughs> ส่งสติ๊กเกอร์แนวใหม่แล้ว ตัวแรกบอกผมช้านะ สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่สามกระดานที่สี่ คู่แข่ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ของผม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ หลังจากชนะจอมส่งสติ๊กเกอร์เมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> ปราบจอมสติ๊กเกอร์เดี๋ยววันนี้จะตั้งชื่อว่าปราบจอมสติ๊กเกอร์นะครับ เมื่อกี้เจอคู่แข่งกวนๆไปคู่แรกนะครับ ส่งสติ๊กเกอร์ตึ้ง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  ส่งใหญ่เลย ตัวนี้เขาโจรก่อนเราอยู่ปุ่มหลังนะครับ ปุ่มหลัง สิบเอ็ด สิบหกไป <coughs> ผมชอบเดินที่ปุ่มหลังรับ จนก่อนนะครับ อ่าก็ต้องต่อส่วนมากจะต่อมาทรงนี้แหละ อ่าจะต่อมาทรงนี้แหละ มาแล้ว อืม ห้าไปเก้าดีกว่าห้าไปเก้าดีกว่า อันนี้เกมที่สามนะครับเกมที่สาม ขึ้นไป เป็นลักษณะการต่อนะครับทีนี้เรากินไหนดีเอ่ย หนึ่งเป็นสิบดีกว่านะ เขาน่าจะเดินยี่สิบสอง สิบเจ็ดมาเข้าฮอตทีนี้ น่าจะเดินยี่สิบสอง สิบเจ็ดมาเข้าฮอต อ่าโอเคครับ สิบ สิบสี่โอเค ไปครับ ไป โอเคครับ <coughs> สองไปหกไปก่อนสองไปหกไปก่อน เพราะว่าหมากมันยันกันอยู่ <laughs> ทีนี้เรายันไว้ก่อนหกไปสิบ เพื่อป้องกันการแทรกกินฟรีนะครับ ต่อกันดีกว่าเนาะเราต่อทางนู้นเลยนะครับ อ่าก็กินมากินไป เขาน่าจะมาตัด สิบเก้า สิบห้าเราหรือเปล่า น่าจะมาตัดสิบเก้า สิบห้าเรา อ้าวไม่มาตัดนะครับ งั้นเราก็ไปพุ่งไปเข้าฮอตเลยยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด เอาหนีออกมา หนีออกมาก็ไปทางนี้นะครับ ต้องหนีออกมาก่อนไม่งั้นจะได้กินฟรี ไล่หลัง ให้เขาหลบยังไงเขาก็ต้องหลบไม่งั้นโดนกินฟรี อืมหลบมาปุ๊บก็ มาขวางหน้าไว้ก่อน ทีนี้ไปมาบังคับตัวนี้ให้เข้าฮอตฝั่งนี้ ให้เข้าฮอตฝั่งนี้ เพื่อที่จะเข้าไม่ได้ เพื่อที่จะเข้าไม่ได้แล้วก็ย้อนไปที่เดิมนะครับ ก็เข้าไม่ได้ ต่อให้เส้นออกไปก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ จบนะครับกระดานนี้ก็คือจบ เรียบร้อยนะครับ ของผม พันห้าเจ็ดสิบสี่ คู่แข่ง พันห้าหกสิบ นะครับ ต่อไปเป็นกระดานที่สี่นะครับ กระดานที่สี่ อ่าคู่แข่งเดินมา ไปส่งซีอุยก่อนสิไปส่งซีอุยซะหน่อย ไปส่งซีอุยนะครับแต่กลัวอย่างเดียวกลัวเขาจะตัดหน้าถ้าเดินส่งนี้นะครับเขามักจะตัดหน้า อ่าดีนะครับโชคดีที่เขาไม่ตัด <laughs> โชคดีที่เขาไม่ตัดนะครับ ถ้าเขาเดินสิบสิบห้ามาเนี่ยอาจจะพุ่งหัวก็ได้ เราอยากพุ่งหัวก็ได้นะครับ ยี่สิบสี่สิบเก้าไป อ่าตอนนี้เขา ตัดแล้วเขาตัดเล่น อ่าเป็นซีอุยไปนะครับ บางท่านก็เรียกปืนโต <laughs> เพราะมันเป็นทรงเหมือนปืนปืนใหญ่ปืนโต มาเลยครับทีนี้ ไปส่งนี้ก่อนไปส่งนี้ก่อน <coughs> ไปครับ โอเคครับ ดูดูแล้วน่าจะเสมอ ขึ้นไปเราไปฝังกินฟรีดีกว่า เราไปฝังกินฟรีตัวนี้ดีกว่า แล้วเราจะทำให้เราหลุดเข้าฮอตได้ เว้นแต่เขาจะให้กินสอง สิบห้าสิบเก้า แล้วเรากินไปตกหมายเลขหกแล้วเขาใช้หนึ่งกินกลับมาอยู่หมายเลขสิบ อันนี้เรายังไม่ได้หลุดเข้าฮอตอ่าเขาต้องแก้ด้วยด้วยการนี้เท่านั้นนะครับ แก้ด้วยสิ่งนี้เท่านั้นถึงจะได้ เราก็ ต่อไปเลยดีกว่าต่อให้มันหลุดไปเข้าฮอตไปทางนี้ อ่า เขาจะดักไหมสองมาหกไหม สองมาหกไม่เอ่ยคู่แข่งน่าจะกำลังคิดอยู่ถ้าไม่ดักผมก็หลุดเข้าฮอตอีกแหละ ถ้าเดินสิบหก สิบสองเออสิบสอง สิบหก ผมก็จะหลุดเข้าฮอต อ่าเขาไม่ดักนะครับ งั้นผมลงไปเลยทีนี้ มาทางนี้ด้วย เก้าไปห้านะครับ คอยดูคนนี้เขาจะโดนสองนะห้าไปหนึ่งถ้าเข้ามาตายที่ยี่สิบเจ็ดนี่โดนเลยนะครับ เห็นมีใครเห็นหรือยังว่าโดนล่มสองยังไง สามสิบยี่สิบห้าเห็นยัง ถ้าเขามาตาที่ยี่สิบเจ็ดนะ อ่าเขาไม่มาเหมือนเขาจะรู้นะครับผมก็แค่ย้ายหนึ่งมาห้า ถ้าเขาแสดงว่าเขารู้นะครับ คนนี้ก็อ่านใช้ได้โอเคนี่ก็จบเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับสี่กระดาน สำหรับชุด ปราบจอมส่งสติกเกอร์นะครับ โอเคครับ